ค่ะ เออ ต้องเก็บยายต้องต้องถ่ายยายตลอด ยายกับสิฟ้าเก็บให้ไม่ได้สิบนาทีเด้อลูกเด้อ รีบเก็บยุงหลายพี่น้อง ไม่กัดแล้วนะนาเดีย กัดไหม เออ มันกลัว ยุงนี่มันรู้เรื่อง ชาวสวน เก็บพริกจ้า ยายผู้เดียวก็กัดได้ เออ มาทางพี่ก็ได้หนูย่างมานี่มาหายายนี่เออ สวนเลาะมาพริกดกๆนี่ อืม ให้เห็นยายตลอด เก็บพริก อืม อย่าเหยียบยากันยุงเด้อแนมเด้อ เฝ้าเก็บ ยุงกัดหลาน <laughs> แนมยายละแม่ลูกแนมยายแน่ ยายเก็บพริกหลังบ้านค่ะสวนหลังบ้าน ถือไปก่อน ถ่ายรูปน้ำเด้อเห็นบ่ปุ่มถ่ายรูปฮะ บ่เป็นหยังค่ะยายอันนั้นก๊อปเอาก็ได้ลูก ว้าวเก็บ ยุงกัดหลานใครแน่มันบ่น่าเดียตอนนี้ฮะ ยุงบ่มีมันบ่ ตอนนั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ยันยายไปเหยียบ เด้เกือบเหยียบ ยากันยุง จุดยากันยุงพร้อมได้ได้สิบนาทีแล้วยายก็ให้ให้นาเดียกัดแล้วยายก็เก็บไป พริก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  เอามาตอนนี้ลูกมาทางนี้ก็ได้ ยุงจังบ่หลาย ยุงมันหลายพี่น้อง ลูกบ่สวยก็บ่เอาได้ถิ่น ปลูกปลอดสารพิษ ช่วงนี้พริกแพงพี่น้อง เห็นยายบอกนาเดียต้องให้ให้เห็นยายนะลูก อืม อ่าดูในถังด้วยลูก เก็บไปไม่นาน <laughs> รับรองเผ็ดทุกเม็ด ชิมได้นะคะถ้ากลัวไม่เผ็ด โพดว่ายุงหลาย เก็บพริกก็ได้จุดยากันยุงพี่น้องเอ้ย พริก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  ตากล้องสั่งมาพิเศษ <laughs> จี้หนายายเลยแบบนั้นเดียว อ่ะเดินตามมาค่ะ ตามมาที่มันแจ้งๆระวังเหยียบยากันยุงนะลูก ตามมาแจ้งๆยุงจะได้ไม่กัด อ่ะไปแล้วไปแล้ว กล้องโฟกัสไปที่อื่นแล้วลูก เออหนูต้องอยู่ที่ยังแจ้ง อืม ขนาดจุดยากันยุงด้วยนี่ โอ้โอ้หล่นหล่นมือหล่นมือหลุดมือ ยายจะรีบเก็บ รีบทำเวลายุงเยอะ เดี๋ยวนายเดียจะโดนยุงกัด ขนาดจุดยากันยุงให้แล้วนะ วิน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 เสียงกันยุง มองด้วยนะลูกกี่กี่เวลาแล้ว
ห้านาที
เออ ให้มันได้สิบ สิบแล้วหนูก็ บอกยายยายจะได้ปิดคลิป ยุงมันหลาย พริกพริกพริกมะเขือก็มีนะพี่น้อง โอ้ยนี่มันสุกเยอะ ร้อนด้วยนะจันนาเดียเนาะทั้งร้อนขนาด ว่าแดดนั่นแล้วเนี่ย เอาแผ่นกล้องมาใกล้ๆพริกลูก สุกเยอะ สองวันเก็บทีหนึ่ง พริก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 ขี้หนู แม่พริกขี้หนู ได้เยอะแล้วนะคะเอามาทางนี้ลูกระวังตกหลุมนะมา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  มายกกล้องขึ้นยกกล้องขึ้นไปตรงนี้นี่นี่หลุมอยู่ตรงนี้ลูก เราดูมะเขือก่อน ว่ามีมะเขือไหม ให้กล้องดูมะเขือก่อน มะเขือค่ะ หนูอยู่ไกลๆก็ได้ลูก ไกลยายก็ได้ อ้าวเมื่อกี้นี้มองเห็นมะเขืออยู่ตรงมะเขือนะ มะเขือเปราะค่ะ หนูวนมาทางนี้ วนมาหายาย เก็บพริกเก็บมะเขือ
เก้าแล้ว
ใกล้แล้วเหรอใกล้ยัง ใกล้แล้วจะได้ปิดคลิป ยุงกัดหนูอะ แสบ
ใกล้จะสิบแล้ว
มันเลยเลยไปก็ได้ลูก
สิบ
สิบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปปิดคลิปตรงไหน แป๊บหนึ่งนะคะ ยายจะปิดคลิปให้ ฝากช่องรัศมีฟรีสไตล์บ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะปิดเลยลูก